ถัดไปครับตัวชี้วัดที่ 4 ผู้เรียนได้รับการกระตุ้นและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ นะครับอ่ะอันนี้ครับ อันที่หนึ่งกิจกรรมการเรียนรู้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันบริบทชุมชน สภาพจริงของผู้เรียน เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดที่คุณครูดึงมานะ อย่าเอาเรื่องที่มันเป็นนามธรรมจนเกินไป ควรจะเอาเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวัน นะครับเช่นสมมุติว่าเราจะเอาเรื่องของการผสมสี นะครับที่เกิดขึ้น นะครับหรือจะเอาเรื่องสัตว์เอาเรื่องพืชแบบนี้ ให้มันเชื่อมโยงแล้วเขาพอจะนึกออกว่าอ๋อ อันนี้นะพืชใบเลี้ยงคู่อันนี้นะพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แบบนี้นะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าผมก็อาจจะไม่ได้ถนัดในสาขาวิชาอื่นนะครับผมก็จะพูดวิทย์ซะเป็นส่วนใหญ่อะไรแบบนี้ นะครับอ่ะอันที่สองครับวิธีการหรือกิจกรรมมีความท้าทายและมีความยากเหมาะสม นะครับอันนี้คุณครูเลือกได้อยู่แล้ว ว่ากิจกรรมไหนควรทำหรือไม่ควรทำนะครับอันดับมาครับผู้เรียนมีโอกาสสะท้อนการเรียนรู้ นะเหมือนที่คุณครูบอกไหมครับ สะท้อนการเรียนรู้ออกมาว่าหลังจากที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยอันนี้มันผิดเพราะอะไร มันถูกเพราะอะไร นำเสนอความสำเร็จครับ นะมา present หน้าห้องนะครับหรืออธิบายข้อผิดพลาดอย่างที่ครูบอกเลย ว่ามันผิดยังไง ทำไมมันถึงผิดเรามารวบแล้วก็สรุปพร้อมกันให้มัน ได้สิ่งที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่ผมเขียนไว้ก็คือ ถ้าจะกระตุ้นหนึ่งก็คือต้องมีการเสริมแรงแน่นอนชื่นชมนักเรียนที่ทำถูก นะครับแต่ไม่อยากให้มีการลงโทษในห้องนะครับ นะโดยปกติเราจะมีใช้วิธีการก็คือเสริมแรงทางบวกเป็นหลัก นะครับจะเสริมแรงทางบวกให้รางวัลชื่นชมเพิ่มคะแนนให้ นะครับควรมีกิจกรรม นะครับต่างๆนะครับในที่นี้ผมก็ยกตัวอย่างเช่นการแสดงบทบาทสมมุติอะไรแบบนี้เพื่อให้มันเชื่อมโยงกับในชีวิตประจำวัน พวกการใช้ภาษาต่างๆก็ได้เหมือนกัน นะครับอ่ะให้นักเรียนสะท้อนครับ สิ่งที่ทำได้ สิ่งที่ผิดพลาด ให้เขาพูดเองก็ได้ว่าหลังจากที่เขาทำการทดลองเนี่ยทำไมผลการทดลองของเขาเขาคิดว่าทำไมผลการทดลองของเขาไม่เหมือนเพื่อนล่ะ ทำไมเพื่อนเขาได้แบบนี้ มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นถ้าเขาสะท้อนได้ มันชัดเจนในตัวแปร นะครับชัดเจนในตัวแปรอ่ะแล้วก็แน่นอนสื่อในวันที่มาสอนคุณครูต้องมีสื่อแน่นอนนะครับต้องมีสื่อประกอบให้เด็กเขาได้เห็นภาพเห็นวิดีโอ หรือว่ามีอุปกรณ์ มาให้เห็นนะครับ อันถัดไปตัวชี้วัดที่5 ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ นะครับอันนี้ อันแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าผู้เรียนได้ฝึกทักษะต่างๆครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ อันนี้ต้องบอกก่อนเวลาคุณครูเลือกตัวชี้วัด คุณครูต้องเลือกตัวชี้วัดที่ปฏิบัติได้ เช่นในตัวชี้วัดบอกว่าให้สืบค้นข้อมูลอันนี้พอทำได้ นะครับถ้าตัวชี้วัดให้ออกแบบและสร้างจริงๆก็พอทำได้แต่ชั่วโมงเดียวอาจจะไม่พอ นะครับ ตัวชี้วัดถ้าตัวชี้วัดแค่อธิบายเฉยๆเนี่ยก็ ต้องบอกว่ามันอาจจะน้อยไปมันควรจะต้องเป็นตัวชี้วัดที่มันมีทั้ง knowledge มีทั้ง process แล้วก็มี attitude ด้วยก็คือมีทั้ง KPA อยู่ในตัวชี้วัดนั้น คุณว่าจะต้องเลือกนิดหนึ่ง นะครับอ่ะ ผู้เรียนได้บูรณาการทักษะจากลงสู่การปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้นะก็ยืนยันไปที่การทำให้ active learning นะครับผู้เรียนได้ประยุกต์ใช้ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาในสถานการณ์หรือแก้ปัญหาใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราสอนเสร็จ เราต้องมีบททดสอบให้เขารู้ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเรียนไปแล้วเขาเอาไปใช้ทำอะไร เช่นเขาเรียนรู้ไปแล้วว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่เป็นยังไงบ้างคุณครูอาจจะมีบัตรภาพครับ เป็นพืชลากมากมายหลายชนิด เด็กจะต้องเลือกได้ว่าอันนี้ใบเลี้ยงคู่อันนี้ใบเลี้ยงเดี่ยวให้เขาเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเขียนมาคร่าวๆว่าถ้าสมมุติว่าให้เด็กฝึกทักษะมันขึ้นอยู่กับธรรมชาติวิชาเช่นถ้าด้านภาษาเนี่ย เวลาเราสอนไปสอนเด็กก็จะต้องอ่านบทความใหม่ๆสมมุติว่าเราให้เด็กฝึกอ่านอันนี้ เวลาทดสอบเราจะต้องมีอีกหนึ่งบทความ ให้เด็กเขาได้ลองอ่านเพื่อให้เขาได้การประยุกต์ใช้ทักษะ นะครับถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็ชัดเจนครับสังเกตทดลองสรุปผล ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นคณิตศาสตร์คุณครูจะต้องมีการคำนวณมีการแก้ปัญหา ตามธรรมชาติวิชา นาฏศิลป์ก็ชัดเจนครับมีการวาดภาพมีการเลือกสีการรำการใช้เครื่องดนตรีต่างๆนะครับ และแน่นอนครับ ที่จะทำให้เห็นชัดเราจำเป็นจะต้องมีแบบทดสอบให้ด้วย นะครับมีแบบทดสอบให้เขา นะครับในท้ายคาบอาจจะเป็นเกมก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบทดสอบที่เป็น paper อย่างเดียวนะครับ เกมก็สามารถใช้วัดได้คราวนี้มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราเขียนแล้วล่ะ นะครับอ่ะตัวที่5แล้วเนาะ ตัวถัดมาครับตัวที่6ครับ ผู้เรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ นะครับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้อ่ะเนี่ยข้อนี้เหมือนที่คุณครูบอกเลย คือเราจำเป็นจะต้องชี้ให้เขาเห็นครับว่าอะไรที่เขาผิด นะครับเราจำเป็นจะต้องแต่เราจะไม่ว่าเขานะ ไม่ว่าว่าเขาผิด นะครับเราจะเสริมไปในส่วนที่ เขาเข้าใจผิดมากกว่า พูดเสริมอธิบายเสริม นะครับพูดเสริมอธิบายเสริมจะไม่บอกเฮ้ยเธอผิดไม่ต้องพูดเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น อันนี้ข้อนี้เขาบอกว่ามีการสังเกตค้นหาข้อผิดพลาดในการปฏิบัติหรือมโนทัศน์ที่คลาดเคลื่อน สังเกตและค้นหาเราจะแสดงยังไง ให้เด็กให้กรรมการรู้ว่าเนี่ยเรามีการ สังเกตแล้วก็ค้นหาความผิดพลาด อันนี้เราจะแสดงให้กรรมการเห็นได้ไงครับ สังเกตหรือหาข้อผิดพลาด ได้ครับใครตอบได้หมดเลยครับ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงครูอะ
ใช่เขาบอกว่าครูเนี่ยจะต้องสังเกตแล้วก็หาข้อผิดพลาดของเด็กได้ อันนี้เราจะทำยังไงให้กรรมการเขาเห็นดีว่าเราเนี่ยได้สังเกตแล้วนะหาข้อผิดพลาดแล้ว
เรียกถามคำถาม
ก็เรียกถามคำถามก็ได้หรือหลังจากที่เด็กนำเสนอเสร็จ เราเสริมให้เด็กเลย สมมติว่าเด็กพูดขาดไปหนึ่งประเด็น ครูว่ากลุ่มเราเนี่ยอาจจะยังขาดไปอีกหนึ่งประเด็นนะเรายังไม่ได้พูดไปถึงเรื่องนี้ตึ๊ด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 ว่าไป คือสามารถพูดเสริมได้ พูดเสริมให้เด็กเข้าใจเพิ่มเติม มีการประเมินผลระหว่างเรียนโดยวิธีการที่เหมาะสม อันนี้ก็แน่นอนครับการประเมินผลก็ใช้การถามก็ได้ ใช้แบบทดสอบก็ได้ใช้เกมก็ได้ อันนี้ได้หมดนะครับ นำเสนอผลการสังเกตค้นหาหรือประเมินระหว่างเรียนรู้สะท้อนกลับให้นักเรียน ก็อย่างที่ผมบอกไปครับเราจำเป็นจะต้องมีการ ชี้ให้เขาเห็นถึงข้อผิดพลาด นะครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องชี้เองก็ได้นะครับ เราให้เพื่อนต่างกลุ่มเป็นคนคอมเมนต์ก็ได้ นะครับเป็นคนคอมเมนต์แต่ก็ต้องให้เขาระวังคำพูดนิดหนึ่งเดี๋ยวเวลาที่พอให้เขาคอมเมนต์นะครับเขาก็จะพูดอาจจะพูดแรง นะครับก็ตอนต้นคาบก็คุยกันนิดหนึ่งว่า อย่าพูดแรงมากนะครับอย่าพูดแรงมากอย่าด่ากัน นะครับก็คือให้เขาเห็นถึงข้อผิดพลาด ว่าจากการแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งผิด การเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดมันจะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จำได้ดีด้วย นะครับ
น้ำเปล่า
อ๋อขอบคุณครับ โอเค นะครับข้อที่7แล้วครับ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม อันนี้จะไปพูดถึงเรื่องของ บรรยากาศของชั้นเรียน บรรยากาศของชั้นเรียนไม่ได้หมายถึงว่าห้องสวยอย่างเดียว มันรวมไปถึงครู คำพูดของครู อากัปกิริยาของครูเพื่อนร่วมชั้นสภาพแต่สภาพในห้องด้วยนะครับแต่ไม่ใช่แค่สภาพอย่างเดียวมันรวมไปในหลายๆด้าน นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอะไรในข้อที่7ผู้เรียนได้รับ แบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษา อันนี้คุณครูถ้าเกิดว่าด่าในห้องต้องอัดคลิปใหม่เลยนะครับ ข้อนี้คุณครูจะไม่ได้คะแนนแน่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบหลุดปากด่าไปเนี่ยคุณครูก็ อัดคลิปใหม่อัดคลิปใหม่ไม่เป็นไรนะครับอัดคลิปใหม่ได้นะครับ แล้วแต่บอกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาช็อตนี้ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องอัดต่อเนื่องไปมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแสดงพฤติกรรมเจนอคติของครูอันนี้เด็กต้องรู้ 2กระตุ้นให้ผู้เรียนมั่นใจมีอิสระในความคิดทดลองรับรู้ ความสามารถของตนเอง อย่างที่ผมบอกครับเราต้องไม่บั่นทอน เขาตอบผิด เราก็อาจจะไม่ได้บอกครับว่าเฮ้ยอันนี้ผิดนะไม่ต้องตอบอีกเลยอะไรเงี้ย นะครับเราก็อาจจะบอกอันนี้อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากประเด็นที่เราคุยกัน ครูคิดว่าเราน่าจะไปพูดถึงเรื่องประมาณนี้อะไรเงี้ยเท่านั้นเองก็คืออย่าพยายามให้เขารู้สึกไม่กล้าตอบ นะเขาตอบดีแล้ว ใช้สื่อหรือตัวอย่างประกอบที่หลากหลายกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบสื่อจากการเรียนหรือตัวอย่างเหล่านั้น ก็เหมือนกันคุณครูต้องมีสื่อ อย่างน้อยสักหนึ่งตัวเพราะสื่อจะตอบได้หลายตัวชี้วัด ถ้าเราสังเกตดูนะครับอันนี้ผมก็เขียนไปคร่าวๆเช่นการเสริมแรงทางบวก ชื่นชม นะครับคำพวกนี้ใส่ไปในแผนด้วยนะ แล้วสมมุติว่า เราบอกว่าเราถามคำถามเด็ก นะครับเราก็เขียนตอบเลยว่าให้กำลังใจสำหรับเด็กที่ ตอบคำถาม ไม่ถูกต้องชื่นชมสำหรับเด็กนักเรียนที่ตอบคำถามถูกต้องอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเขียนใส่ไปในแผนเลย นะครับแต่ว่าตอนสอนก็เราทำจริงอยู่แล้วส่วนใหญ่แบบเด็กคนไหนตอบได้เราก็ชื่นชมอยู่แล้ว นะครับก็ชื่นชมอยู่แล้ว นะครับนะการใช้ภาษานะครับความยิ้มแย้ม ของครูยังต้องมีอยู่ นะครับแล้วก็ลองใช้คำถามนะครับ ในการกระตุ้นความคิดของเด็ก นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะต้องให้กำลังใจเด็กนะครับประมาณนั้น อ่ะตัวชี้วัดสุดท้าย ตัวชี้วัดสุดท้ายครับจะไปพูดถึงเรื่องของผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง อันนี้ค่อนข้างยากตัวชี้วัดนี้จะค่อนข้างยาก นะครับอ่ะไปดูว่าเขาต้องการอะไรบ้าง นะครับผู้เรียนได้รับโอกาสในการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้หรือลงมือปฏิบัติ ข้อนี้ ผู้เรียนได้รับโอกาสในการกำหนดเป้าหมาย หมายความว่าเราอาจจะ ให้เด็กเป็นคนช่วยเลือกในการทำกิจกรรม นะครับเป็นคนช่วยเลือกในการกำหนดกิจกรรม แต่ในการเลือกนั้น อย่างที่บอกครับ ถ้าเราไม่ได้บอกอะไรไว้กับเด็กเลย เขาก็จะเลือกอะไรก็ไม่รู้ออกมาเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีสโคปกว้างๆว่าอ่ะวันนี้ เราจะทำสรุปเป็นแบบไหนดีนะนักเรียน นะครับอ่ะบอกว่าคนหนึ่งบอกว่า ทำเป็น mind mapping นะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าทำเป็นสื่อ นะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าอาจจะทำเป็นอะไรที่หลากหลายของเขาให้เขาได้มีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย นะครับในการกำหนดเป้าหมาย ผู้เรียนได้ประเมินตนเองหรือถูกเพื่อนประเมินนี่เหมือนที่คุณครูบอกครับ ก็คือเพื่อนเป็นผู้ประเมินด้วยได้ นะครับนะนักเรียนประเมินตนเองได้ นะครับ หลังจากทำกิจกรรมคุณครูอาจจะให้เด็กเขาพูดเลยว่า ในวันนี้ที่เราทำกิจกรรมเราคิดว่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าดีที่สุด นะครับอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เราต้องไปพัฒนา อาจจะต้องมีช่วงตรงนั้นเกิดขึ้นในแผนเราด้วย นะครับมีช่วงตรงนั้นเกิดขึ้นในแผนเรา นะครับ อันดับแรกครับผู้เรียนได้รับการกระตุ้นหรือมอบหมายงานให้ศึกษาค้นคว้าฝึกฝน หรือเรียนรู้ต่อเนื่องเพิ่มเติม ภายหลังจบบทเรียน อันนี้ก็คือพูดง่ายๆสั่งการบ้าน เราอาจจะต้องมีการสั่งการบ้านและการบ้านตัวนี้นะครับ สามารถนำมาใช้เป็นผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ นะครับคุณครูคงจะต้องมีการสั่งงานหลังจากจบคาบเพื่อให้เด็กเขาได้ไปค้นรู้ค้นคว้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะครับอันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับให้เด็กเปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกทำชิ้นงานหรือกิจกรรมที่เขาชอบ นะครับไม่ได้ระบุไปเลยว่าต้องทำตามเราให้เขาเลือกได้ นะครับเราปรับไปนะครับแต่คงจะเลือกตั้งแต่ต้นไม่ได้ว่าจะเรียนอะไร เพราะเราถูกกำหนดด้วย ในตัวชี้วัด นะครับเราก็ไปเลือกในโซนของชิ้นงาน ที่เด็กจะเลือกในการทำได้แล้วก็คือชิ้นงานเนี้ยเราไปตอบต่อเลย ก็พยายามเน้นให้เด็กทำงานเป็นทีมนะครับก็คงจะต้องมีการแบ่งกลุ่ม เวลาแบ่งกลุ่มนั้นต้องแบ่งตามความเหมาะสม คละกันคุณครูจะเป็นคนรู้เองว่าเราควรจะแบ่งในลักษณะแบบไหน นะครับ ให้นักเรียนนั้นประเมินชิ้นงานหลังจากที่แบบ เขาทำเสร็จแล้ว เช่นสมมุตินะ เด็กทำ mind map เสร็จแล้ว เราก็เอา mind map แต่ละกลุ่มเนี่ยติดตามฝาผนังเลย แจกหัวใจหรือแจกดาวให้เด็กคนละอันครับให้เด็กไปติด แล้วดูว่าผลงานอันไหนที่ เด็กเขาชอบมากที่สุด สุ่มสักหนึ่งคนว่าทำไมถึงชอบผลงานนี้ มันเป็นการสะท้อนให้เห็น นะครับว่าเขามีการถูกประเมินเรียบร้อยแล้ว จากเพื่อนด้วยจากตัวเองด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะต้องมีดาว ดาวจะไปติดอันที่เขาชอบ นะครับแล้วก็สุ่มถามดูว่าสักคนสองคนก็พอเนาะเพราะว่า1ชั่วโมงมันน่าจะได้ไม่เยอะ นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือ8ตัวชี้วัด พอได้ไหมคิดว่า เราน่าจะเขียนได้ไหม แต่ก็น่าจะเขียนได้เพราะว่าผมว่าหลายๆขั้นตอนเนี่ย คุณครูมีอยู่แล้วในแผนละ แค่เสริมอันที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดอยู่เข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย คุณครูที่จะส่งผลงานนะคุณครูต้องปริ้นอันนี้มานะครับ ต้องปริ้นอันนี้ออกมา แล้ว checklist เลย อะไรที่เรายังไม่มีในแผน คุณครูทำให้ครบผมถึงบอกไงว่า ถ้าคุณครูส่งครูคศ2เนี่ย คุณครูได้แค่3คะแนนอะนะครับ ได้3คะแนนประมาณ6ตัวชี้วัดได้4คะแนนสัก2ตัวชี้วัด ก็ผ่านแล้ว นะครับก็ผ่านแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคศ3ก็ต้องครึ่งครึ่ง ประมาณครึ่งครึ่ง3สัก4ตัวชี้วัดแล้วก็4สัก4ตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าลืมนะ ก่อนจะส่งคุณครูปริ้นมานะ แล้วมาเทียบกับแผนเราว่าครบไหม เพราะถ้าไม่ครบคะแนนคุณครูจะหายถ้าหายข้อหนึ่งเนี่ย งานใหญ่เลยนะครับ ถูกไหมเพราะว่าคะแนนมันจะหายไป5คะแนน นะครับโอเคเนาะเพราะข้ออื่นเราก็ ไม่รู้ว่าเราจะได้เต็มหรือเปล่า นะครับ